สวัสดีเพื่อนชาวดราก้อนบอลนะครับผมพบกับช่อง DB TOYS MODEL อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาเปรียบเทียบงานจีนกับงานแท้ อี พี ที่สี่นะครับผม หาว่าจะแตกต่างกันยังไง อันนี้เป็น Golden Oozaru นะครับ ลิงยักษ์สีทอง ในภาค จี ที อ่า โอเค เดี๋ยวเอาปรับกล้องสักแป๊บนึงนะครับ โอเค เรามาเปรียบเทียบกันตั้งแต่กล่องเลยดีกว่านะครับ มองเห็นกันไหมครับ ฝั่งนี้จะเป็น ของแท้นะครับ อันนี้เป็นงานก๊อป กล่องของแท้จะกล่องเล็กกว่านะครับผม อ่า กล่องของงานจีนนี่จะค่อนข้างใหญ่นะครับ อ่า แต่กระดาษคนละเกรดกันนะครับ อันนี้เป็น ของแท้เป็นกระดาษลังค่อนข้างหนานิดนึง อันนี้จะเป็นกระดาษธรรมดา หน้ากว่าหนากว่า เอ สี่ ประมาณสองสามเท่าสองสามเท่านะครับผม <coughs> อ่า โอเค ด้านหน้าจะเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกัน จะเป็นรูป ลิงยักษ์เหมือนกัน อ่า ข้างหลังก็จะเป็นสกรีนชื่องานเขานะครับ เหมือนกัน Great Saiyan Golden Oozaru นะครับ อ่า ของแท้ก็จะมี โลโก้ตรงนี้ อิชิบันโช เป็นรถ Overseas นะครับผม อันนี้ไม่มีนะครับ อ่า จะเป็นชื่อของ ค่ายเขาแล้วมั้งครับเนี่ย Handmade Toy ประมาณนั้น จะมีแค่นี้ ของจริงก็จะมีชื่อ อ่า แล้วก็บอล จี ที เป็น soft figure มีค่ายมีอะไรนะครับ บันได บันไดน้ำโก้ ด้านข้างครับ ก็จะคล้ายๆกันอีก ในของก๊อปนี่สีมันจะมืดกว่านะครับ ของจริงนี่สีมันจะสว่างกว่านิดนึง ด้านหลังกันบ้างครับ อ่า เหมือนเดิมครับ ภาพเดียวกันแต่ว่าของ เอ่อ ของก๊อปนี่มันจะมืดกว่า อันนี้สว่างกว่า อืม เหมือนกันครับ อ่า ของแท้ก็จะมีชื่อ อีเวนโชสติ๊กเกอร์ ของปลอมก็จะเป็นรูปโลโก้ธรรมดา อ่า ของแท้ด้านใน จะมาเป็นพลาสติกบนกับล่างนะครับ แค่นั้น ส่วนของปลอม ของจีนนะครับจะเป็น พลาสติกประกบข้าง หน้าข้างหลังนะครับผม มันจะคนละแบบกัน อ่า ประมาณนี้ โอเคเราพูดถึงเรื่องกล่องเรียบร้อยแล้วทีนี้เรามาดูตัวโมเดลกันบ้างครับ อ่า ครับ ลองมองด้วยเผินๆ อ่าแยกออกไหมครับ สมมติว่าตั้งมองไกลๆนี่ นี่ผมก็แยกไม่ออกนะ อ่า ตัวนี้เป็นงานจริงนะครับตัวนี้เป็นงานจีนครับผม ถ้ามองด้วยสายตาแบบ เหมือนกับงานแท้จะสูงกว่านิดนึงนะครับ ช่วงแขน เหมือนงานแท้จะสูงกว่า ช่วงแขนของงานแท้อยู่ประมาณสี่สิบนะครับผม แต่ของงาน จีนจะประมาณสามสิบแปดนะครับ อ่า โอเคมาดูรายละเอียดกันชัดๆ พอจะแยกออกไหมครับ ถ้าพื้นผิวขนนี่คือจะ เหมือนกันเลยนะครับผม อ่า การลงสีหรืออะไรจะเหมือนกัน อืม ที่แตกต่างกันจะเป็นช่วง สีของช่วงปากช่วงหน้าครับ งานแท้สีมันจะด้านๆเลยนะครับมันจะไม่ค่อยเงา การลงสีจะเนียบนิดนึง ฟันเฟือนอะไรก็เป็นระเบียบสวยดี แต่เหมือนกรามจะเอียงนิดนึง อ่า ทีนี้งาน จีน เห็นสีหน้าไหมครับ สีมันจะดูเงาเงานิดนึง ถ้าเห็นของจริงนี่คือจะเห็นชัดเลยสีมันจะเงากว่านิดนึง และการระบายสีไอ้การลงสีมันจะไม่ค่อยเนียบนะครับอ่านี่จมูกนะครับแตกต่างจากเมื่อกี้อันนี้ ระบายสีแล้วออกมา แล้วก็ลิ้นก็เป็นสีแดงเลยอีกตัวงานแท้เหมือนลิ้นจะสีอ่อนกว่านี้นะครับอ่า อย่างที่บอกครับงานจีน ต้องทำใจนิดนึงเรื่องการลงสีนะครับ อย่างเล็บเล็บอะไรนี่ บางทีระบายล้นออกมาตำหนิก็จะมีครับงานจีน อ่าทีนี้มาดู ส่วนหน้าท้องบ้าง เดี๋ยวเปรียบเทียบ แตกต่างกันนิดเดียวครับตรงไฮไลท์ตรงกล้ามท้องนะครับ เหมือนในกล้องจะเห็นไม่ค่อยชัดต้องมองของจริงจะเห็นชัด อ่า อันนี้งานจีน ไฮไลท์จะสีเข้มนิดหนึ่งนะครับผม อ่า ถ้ามองของจริงจะเห็นชัดเลย ตามร่องซิกแพคนี่จะเห็นเป็นร่องๆเลย อ่าส่วนงานแท้ มีไฮไลท์เหมือนกันครับ อ่ะ เห็นไหมครับ แตกต่างนิดเดียวอ่ะช่วงกำทองเนี่ยครับ อืม ส่วนรอยต่อ พวกรอยต่อหัวแขนนี่ก็ งานจีนจะเห็นรอยต่อชัดกว่านะครับ พวกรอยต่อหัวแขนอะไรอย่างนี้ ถามว่างานแท้เห็นไหมมันก็เห็นอยู่ครับแต่ว่ามันจะเนียนกว่างานจีน อ่าพวกรอยต่ออะไรนี้ทำให้ก็เห็น การลงสีก็จะเนียบกว่านะครับจะไม่ค่อยเลอะเหมือนงานจีน อืม นี่นะครับ มองเผินๆนี่รู้แล้วตัวนี้ใหญ่กว่ามือมันจะสูงกว่านิดนึง แตกต่างกันแค่นี้เองครับ ยืนได้โดยที่ไม่ต้องใช้ก้อนค้ำเหมือนกัน อ่า มานี้นะครับผม ถามว่าราคาต่างกันมากไหมประมาณห้าเท่าครับ งานจีนอยู่ประมาณหลักพันต้นๆอ่า หาซื้อได้หลายที่ทาง Shopee ในกลุ่มอะไรมีขายกันเยอะแยะครับผม แต่ถ้าซื้อใน Shopee นี่ต้องระวังนิดนึงเพราะว่า สีอาจจะไม่ได้เหลืองอย่างนี้ไง อ่าต้องขอดูต้องขอพ่อค้าดูของก่อนว่าสีมันเป็นอย่างนี้ไหม อ่าบางร้านสีจะเป็นแบบว่าสีส้ม สะท้อนแสงอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะไม่ใช่สีเหลืองทองอย่างนี้ไงอ่าต้องขอดูพ่อค้าด้วย อืม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเอาไว้ตั้ง เอางานจีนไว้ตั้งในตู้นี่ก็แยกไม่ออกนะครับจริงๆ เหมือนมากตัวนี้ ราคาก็ถูกกว่าเยอะด้วย อ่า แล้วแต่ละคนจะตัดสินใจซื้อนะครับผม อืมไม่ได้เชียร์ฝั่งไหนนะ ส่วนผมก็ตอนแรกก็มีงานจีนแล้วผมก็ซื้องานแท้มาเก็บด้วยอ่า โอเคจะประมาณนี้นะครับผม ไว้ไปเลือกซื้อเลือกหากันนะครับโอเค ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ